ครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MANE9 นะครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire แล้วเราก็จะมาสุ่มกล่องท่าทางของ booyah นะครับ <laughs> ท่าทาง booyah นะครับ เนี่ยครับมันก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ วิธีการเอาก็ง่ายๆเองนะครับ ก็ ผมก็ได้มาประมาณ6กล่องนะครับ โอเค วิธีการเอาก็นี่เลยนะครับ ก็มันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เพราะผมรับไปแล้วนะครับ ให้เรา ชนะประมาณ3ครั้งนะครับ เราก็จะได้เลย6กล่องนะครับ ผมก็รับไปแล้วแหละ มันก็หายไปแล้ว โอเค ผมรับไปแล้วมันก็หายไปแล้วนะครับ โอเค มาเราก็จะมาสุ่มนะครับ ก่อนที่เราจะไปสุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลยว่าผมจะได้หรือไม่ได้นะครับท่าทางของ booyah นะครับ <laughs> ท่าทางแห่งความชนะ โอเค มาเราก็จะมาสุ่มที่ละกล่องไปก็แล้วกัน ไม่รีบ เนี่ยครับมันก็จะเป็นท่าแบบนี้ booyah <laughs> โอเค ไป ก่อนที่เราจะไปเราต้อง เดี๋ยวหาดูก่อนมีอะไรบ้าง โอเค ไม่มีอะไร โอเค ไปสุ่มกันดีกว่า ก็คลิปนี้อาจจะมีที่กวนใจหน่อยนึงนะครับ ที่อัดคลิปใหม่นะครับ ก็เป็นที่อัดคลิปใหม่กับ ค่าผมตัดคลิปไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับ มันก็ไม่ดีอยู่แล้วล่ะ ผมก็เอาที่ตัดคลิปใหม่มาตัดด้วยนะครับ กับที่อัดคลิปโอเค ใหม่ทั้งหมดอะ ผมกำลังตัดต่อแบบชำนาญอยู่นะครับ โอเค เรามาเปิด1กล่องกันเลย ว่าเราจะได้ปุ๊บเปล่า ไม่ได้ครับ ได้ เหลืออยู่5กล่องมา กล่อง มา ต้องมา เมื่อกี้ได้นาฬิกา มา ได้กล่องยากล่องอะไร เกลือ โอเค มา กล่องที่3ไป โอ้โห แผนที่เสบียง เฮ้ย มันได้ครบเลยนี่หว่า แผนที่เสบียง ไอ้สัตว์ กูจะได้ไหมเนี่ย โอเค กลับ อาจจะเกลือ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็นเอา skin อันนี้ออกดีกว่า มันจะได้แต่งตัวเหมือนไก่อะ จะได้เหมือนไก่ GM จะได้รู้ว่าเราไก่แล้วเขาจะให้เรา <laughs> ใช่หรือไม่ โอเค เดี๋ยวขอแต่งตัวเหมือนไก่กัน โอ้ อันนี้ก็แต่งตัวเหมือนไก่อยู่แล้วแหละ โอเค แต่งไปเลย ขอเป็นชุดเดิม โอเค กางเกงก็กางเกงเดิม โอเค รองเท้าก็เอาแบบเดิมๆอยู่ตรงไหนนะ โอเค มาเหลือ3กล่องเราจะกดไปเลย ถ้าเราไม่ได้ก็ไม่ได้อะมา <laughs> แผนที่เสบียงมา ไป มา โอ้โหไม่ได้ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคก็ไม่ได้นะครับ เปิดอันนี้ นี่ได้แล้ว ได้อันนี้ละโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค bye bye แล้วนะครับผมไปละไม่มีอะไรทำก็มาเปิดเล่นๆอย่างนี้แหละ ไป